สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาช็อปที่ Official Store ของ Origin กันนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอกับ Section What's New ซึ่งเป็น Section ที่รวบรวมสินค้าใหม่และสินค้า Line Limited Edition ต่างๆ ค่ะ คลิกเลือกสินค้าที่สนใจและสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าใต้ภาพได้ค่ะ หากตกลงแล้วคลิกหยิบใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ คลิกดำเนินการชำระเงินและตรวจสอบตะกร้าสินค้าของคุณได้ค่ะ สินค้าที่ขึ้นอยู่บนสุดจะเป็นสินค้าที่คุณช้อปปิ้งนะคะ ส่วนสินค้าด้านล่างจะเป็นสินค้าสัมมนาคุณจากโปรโมชั่นของเราค่ะ เลื่อนลงมาจะเจอกับ Section Offer Code สามารถกรอกโค้ดและกดใช้โค้ดเพื่อรับของสัมมนาคุณเพิ่มเติมได้ค่ะ คลิกดำเนินการชำระเงินและระบบจะนำคุณเข้าสู่หน้าลงชื่อเข้าใช้ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม วิธี วิธีแรกคือลูกค้าใหม่สามารถกรอกอีเมลและกดลงชื่อเข้าระบบค่ะ วิธีที่ สอง ลูกค้าที่เคยสมัครสมาชิกแล้วสามารถกรอกอีเมลและ password และกดที่ลงชื่อเข้าระบบ ส่วนวิธีสุดท้ายคือสามารถล็อกอินโดย Facebook ค่ะ หากต้องการรับข่าวสารหรือโปรโมชั่นต่างๆจาก Origin อย่าลืมติ๊กที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ ตรวจสอบยอดที่ต้องชำระและเลือกประเภทการจัดส่งเป็นรับสินค้าที่บ้านค่ะ กรอกที่อยู่สำหรับการจัดส่งสินค้าให้ครบ และคลิกเพื่อบันทึกที่อยู่สำหรับการจัดส่งสินค้าค่ะ สำหรับวิธีการชำระเงินมีด้วยกันทั้งหมด สี่ วิธีนะคะ วิธีแรกชำระเงินปลายทาง วิธีที่สองชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์ วิธีที่สาม Mobile Banking หรือการโอนเงิน และวิธีที่สี่ ผ่านบัตรเครดิต สุดท้ายนี้คลิกยอมรับเพื่อให้บริษัทปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของคุณค่ะ